ยิ่งรู้มากยิ่งทุกข์นั้นผิดทาง คำเปรยของชล สวีดัส มันเป็นเพียงสังขารที่จิตใต้สำนึกปรุงขึ้นมาหมด นพตอบ แล้วรู้จุดประสงค์ของจิตที่ปรุงนี้ไหม ปรุงนี้เพื่ออะไร เพื่อให้เราได้เรียนรู้ ทุกข์จึงแจ้งสุข รู้เบื่อ เซ็งโลกจึงแจ้งการยอมรับเข้าใจและอยู่กับมัน รู้สัจจะเท่าใดยิ่งแจ้งการยกระดับจิตให้สุขบวก ไม่ใช่รู้ว่าปรุงยิ่งจมยิ่งเบื่อ หน่าย นั้นมันผิดทางแห่งสัจจะ ดั่งโคนันทะ ต้านผลักยิ่งคงอยู่ ต้านผลักอยากหนีโลกเท่าใดก็ยิ่งจมกับมารยาโลกให้ดึงรั้งมากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้แจ้งชัดว่าทุกสิ่งคือมารยา รู้นี้เพื่อให้เกิดการเบื่อหน่าย อยากหนีโลกหรือ ยิ่งอยากค้นหาความจริง เมื่อพุทธองค์บรรลุตื่นรู้แล้ว ท่านไม่เคยเบื่อเซ็งหรืออยากหนีโลกอีกเลยนะ หากเราเข้าใจจุดประสงค์เจตนาของการปรุงนั้นผิด ยิ่งรู้มากจึงยิ่งทุกข์มาก เช่นนั้นแล ถาม บอกว่ารักให้รู้สึกดีได้ไหม ทุกสิ่งไม่มีอยู่จริง ภาพลวงตายึดขันธ์ห้า ทะยานอยากให้ความมีความเป็น ความไม่มีไม่เป็น ทะยานอยากในกามทั้งหลาย ยึดเพื่อให้เห็นทุกข์ ทุกข์จึงเห็นยึด ตอบ ขันธ์ห้าไม่มีอยู่จริง ขนาดวิญญาณก็ไม่ใช่ของเรา เมื่อแขนขาการปรุงทั้งหลายไม่เคยมีเรา เราจะยิ่งเบื่อหน่าย ไม่สนใจแขนขาทั้งหลายนี้ไหม ยิ่งรู้ยิ่งเบื่อ ยิ่งมีพลังงานลบๆ หรือยิ่งรู้ยิ่งแจ้ง ยิ่งสุข ดั่งคำพุทธองค์คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ยิ่งสุขดีละ หรือแจ้งจิตชัดๆไปเลยว่าวิญญาณไม่ใช่ของเรา แต่วิญญาณนี้เป็นของทุกคน ทุกสรรพสิ่งมีวิญญาณหนึ่งเดียวร่วมกัน เธอจะเข้ารักไร้เงื่อนไขมหาเมตตารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งดี หรือจะยิ่งหน่ายขันธ์ห้าดีล่ะ สิ่งรู้ยิ่งสุขคือสัจจะถูกทาง ยิ่งรู้ยิ่งทุกข์คืออัตตาตัวปลอมได้แทรกเหตุผล เข้าให้แล้ว ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความ หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรม ขอบพระคุณครับ